สวัสดีครับ ผมช่างปุ้ยครับ ติดต่อจ้างงานนะครับ ดูคลิปวิดีโอไปนะครับผมตัวจริงครับ มาจริงรับจริงครับ รับงานทั่วประเทศครับ โดยช่างทีมงานคุณภาพครับ ที่ไหนใกล้ไหนไกลนะครับ ไม่จ้างไม่ว่าอะไรครับ ติดต่อปรึกษา สก่อนได้ครับ รับวาดทั่วไปครับ วาดภาพพระเวสสันดร พุทธประวัติ ภาพต่างๆครับ รับทาสี ครับ รับทาสีโบสถ์ สีศาลา ประตูโขง นะครับ รับทำลายไม้ ครับ โดยทีมงานคุณภาพครับ ติดต่อดูชมงานได้ที่ YouTube ครับ YouTube แล้วก็ Facebook ได้ครับ มีตัวตนจริงครับ อยากให้ไปทดลองวาดให้ดูก่อนโดยที่ไม่คิดตังค์ก็ได้ครับ ถ้าเจ้าภาพดูแล้วติดต่อสนใจโทรหมายเลขโทรศัพท์ 0872388993 ครับ สวัสดีครับ